อุ้ย อุ้ยแตก ดูลองเปิดดู เฮ้ย อ๋อไม่มีไฟเฮ้ยแต่เหมือนจะใช้ได้อยู่นะอุ้ยดูดูข้างหน้าดิ โอ้ไฟ
ไม่เหมือนลูกตาเลยอ่ะ
มินเนี่ยนนะ
อืมเอ้ยเราก็เอาขนตามาติดตรงนี้
เว้ย อะไรอ่ะอันนี้เราจะทำซิ่ง
ก็เหมือนตัวไอ้นั่นเนาะไอ้ตัวตาเดียวอ่ะแม่แม่ปีศาจอ่ะไอ้ปีศาจไอ้ตัวเขียวๆตาเดียวอ่ะ
มินเนี่ยน อ๋อ สเมิร์ฟ ไอ้นั่นน่ะจำจำได้อยู่ที่มันเป็น
สเมิร์ฟ ไอเดี๋ยวไอ้สเมิร์ฟน่ะมันมันตัวสีอะไร
อ๋อสีม่วง
ไม่ใช่สีม่วงสีอะไร
สีฟ้า
เออ
ไม่แกะได้เลย
เอา
ไม่มีเลขโค้งด้วยวะ เออมีมีเกะใส่ของด้วยทุกคนดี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 
เออ
แล้วมันน่าน่าจะมันน้อยกว่าเจ้าตัวแม่บ้าน
เออ เออ
โอ้บายก็สเนต
โอ้
โอ้โห โอ้แต่พันห้าก็คุ้มอยู่นะเออคุ้ม
อืม
อืมคุ้มอยู่
เออแต่เราก็ต้องล้างก่อนหรือเปล่าเนาะ
นี่ได้อยู่ ใช่ล้างแหละแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลอง test กันก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่าทุกคนระบบเพียงอันนี้แค่มันขาดแค่ไฟนะนี่ พอเราไฟมาต่อปุ๊บก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูโปรเจกต์เอ่อรถทางตรงมาคือตอนนี้เนี่ยผม modify จนแบบกล่องมันพังเรียบร้อยแล้วกล่องเดิมก็คือกล่อง สามสิบ เอส นะ บี เอ็ม สามสิบ เอส เอ๊ะแม่บ้านทรงเซ็ง <laughs> นี่ทุกคนผมเพิ่งใส่ล้อพันวัตต์ไปเห็นไหมตอนนี้ก็รอกล่องใหม่นะครับ